ทุกคนคงจะทราบกันแล้วนะครับว่าชุดฝึก เอฟ คิว ทู ของเราเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรกันบ้าง แล้วทราบไหมครับว่าชุดฝึกชุดนี้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ และก็โปรแกรม TouchFinder อย่างไร ยากง่ายขนาดไหนไปชมกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับในการที่จะเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับ TouchFinder ได้เนี่ย เราจะต้องทำการเสียบสายก่อนนะครับ หรือว่าต่ออุปกรณ์ของเราให้พร้อมที่จะเชื่อมต่อก่อน แล้วเราค่อยมาเซตในคอมกันนะครับ ครับ เมื่อเราเสียบสายกันเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองการเชื่อมต่อระหว่างเซ็นเซอร์กับคอมพิวเตอร์กันก่อนนะครับ โดยการเชื่อมต่อระหว่างเซ็นเซอร์กับคอมพิวเตอร์เนี่ย ขั้นแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ Control Panel นะครับ เพื่อที่จะตั้งค่า ไอ พี ของมันและเซต ไอ พี ของมันให้มันอยู่ในวงเครือข่ายเดียวกัน เพื่อที่จะเชื่อมต่อหรือว่าติดต่อกับมันนะครับ หลังจากนั้นเข้ามาที่ Network and Internet ครับ ต่อมานะครับ เข้าที่ Network and Sharing Center ครับ หลังจากนั้นก็เลือกที่ Change Adapter Setting นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Port Internet นะครับ เมื่อเราเสียบแล้วเนี่ยมันจะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าเรายังไม่เสียบหรือเชื่อมต่อไม่ได้ หรือว่าสายพังเสียบไม่ติดนะครับ ตรงนี้จะเป็นกากบาทนะครับ ครับ หลังจากนั้นคลิกขวาที่นี่นะครับ แล้วก็เลือก Property นะครับ หลังจากนั้นมาดูที่ช่อง Internet Protocol นะครับ ช่องนี้นะครับ เวอร์ชันสี่ ที ซี พี นะฮะเพื่อนๆบางคนนะครับ อาจจะเลือกที่ช่องนี้อยู่นะครับ ให้นำมาติ๊กช่องนี้นะครับ แล้วก็เซต ไอ พี ตามผมเลย จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองห้าศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ Subnet Mask นะครับ ก็เป็น สองห้าห้า เลย ก็คือบ่งบอกประเทศเนาะที่อยู่ เมื่อเราเซต ไอ พี ของเราเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำการเชื่อมต่อกับตัว Vision Sensor ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปในที่โปรแกรม TouchFinder กันว่าตอนนี้เราสามารถเชื่อมต่อได้หรือยังนะครับ นี่นะครับ TouchFinder แล้วก็เลือกที่ Connect to Sensor นะครับ ออนไลน์นะครับ เราจะได้รู้เนาะว่ามันเชื่อมต่อได้ไหมสักครู่นะครับ รอมันสักครู่นะครับ เดี๋ยวมันจะติดมาเอง โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการเชื่อมต่อกับเซนเซอร์เรียบร้อยแล้วเนาะ เมื่อมันขึ้นอย่างนี้แล้วครับ เราจะลองดูว่ากล้องมันทำงานยังไงนะครับ เราก็กด run ไปสวิตช์ run mode เลยนะครับ นี่ครับ เมื่อเรากดมาที่สวิตช์ run mode แล้วนะครับ เราก็จะเห็นการทำงานของกล้องของเราเนาะ ตอนนี้มันก็สามารถจับภาพได้แล้วนะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างเซนเซอร์กับตัวหน้าจอทัชสกรีน Touch Finder กันนะครับ มาดูกันว่ามันจะเชื่อมต่อยังไง ครับ ต่อมาจะเป็นการเชื่อมต่อระหว่าง Vision Sensor กับตัวจอทัชสกรีนนะครับ โดยการเชื่อมต่อระหว่าง Vision Sensor กับตัวทัชสกรีนตัวนี้ ก็จะเชื่อมต่อด้วยสายอินเทอร์เน็ตอันนี้นะครับ ง่ายมากๆเลย โดยทำการแค่เสียบเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็รอครับ รอให้มันสื่อสารระหว่างกันได้ มันก็จะขึ้นมาในจอนี้เหมือนกับที่เราทำในคอมเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเรามาทำในจอทัชสกรีนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสวิตช์ไปที่ Run Mode นะครับ ครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันทำงานเหมือนในคอมเลยนะครับ แค่ว่ามันจะอยู่ในจอตัวนี้ ทำทุกอย่างได้เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ก็แล้วแต่ผู้เรียนจะสะดวกนะครับ ว่าจะต้องการเซตกล้องตั้งค่ากล้องไหนๆ ไม่ว่าจะเป็นในคอมก็ได้ หรือว่าในหน้าจอ Touch Finder ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการเชื่อมต่อระหว่างชุดฝึก เอฟ คิว ทู Vision กับคอมพิวเตอร์และ Touch Finder คลิปหน้าจะเป็นการแนะนำส่วนประกอบของโปรแกรม Touch Finder นะครับ หากผู้เรียนมีข้อสงสัยหรือมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ